บุรพารสมิงพระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตังบุรพารสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุอาคเนรสมิงพระพุทธคุณังอาคเนรสมิงพระธรรมเมตังอาคเนรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุทักษิณรสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุหรดีรสมิงพระพุทธคุณังหรดีรสมิงพระธรรมเมตังหรดีรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุปัจจิมรสมิงพระพุทธคุณังปัจจิมรสมิงพระธรรมเมตังปัจจิมรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุพายาประสมิงพระพุทธคุณังพายาประสมิงพระธรรมเมตังพายาประสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอุดรรัสมิงพระพุทธคุณังอุดรรัสมิงพระธรรมเมตังอุดรรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอีสานรัสมิงพระพุทธคุณังอีสานรัสมิงพระธรรมเมตังอีสานรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอากาศสมิงพระพุทธคุณังอากาศสมิงพระธรรมเมตังอากาศสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปัทวีรัสมิงพระพุทธคุณังปัทวีรัสมิงพระธรรมเมตังปัทวีรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ มัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขตเตสมันตาสตโยชนะสตสหัสสานิพุทธาชาลปริเขตเต รักขันตุสุรักขันตุยมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขตเตสมันตาสตโยชนะสตสหัสสานิธัมมาชาลปริเขตเต รักขันตุสุรักขันตุยมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขตเตสมันตาสตโยชนะสตสหัสสานิปัจเจกพุทธาชาลปริเขตเต รักขันตุสุรักขันตุยมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขตเตสมันตาสตโยชนะสตสหัสสานิสังฆาชาลปริเขตเต รักขันตุสุรักขันตุ